สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปเยี่ยมชมที่สะพานมอญนะคะ ในขณะนี้เป็นช่วงเวลาหนึ่งทุ่มห้านาทีนะคะ วันนี้เราจะเดินไปชมบรรยากาศไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง แล้วก็จะทำการเดินเท้าไปก็ค่อนข้างที่จะ ไกลนิดนึง แต่เพื่อสุขภาพเราเดินได้ เลี้ยวอ่าซ้ายเอ้ยซ้ายใช่ไหม เลี้ยวขวา จำผิดสับสนไงทำไมอ่ะ ดูตรงก็มีหมอกด้วยอ่ะ ดูดิ
ทุเรียนไหมคะ พร้อมทานเลยนะคะ เหลือกล่องสุดท้าย
โลเท่าไหร่ครับ
โลเก้าสิบค่ะ
ไม่แยะ สวยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านชุดนะครับ ที่เดิมที่เคยมา แต่บางคนอาจจะไม่เคยมาก็เป็นไปได้นะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย
มีชุดสวยๆทั้งนั้นเลย ชุดหนึ่งเช่าราคาเท่าไหร่ชุด
เออเช่าชุดอย่างเดียวห้าสิบบาทครับแต่ถ้าเกิดซื้ออาหารใส่บาตรด้วย แล้วก็อาหารอาหารนี่คือตะกร้าละร้อยแต่งชุดมอญฟรีครับ
อ๋อเป็นชุดมันฟรี
ใช่ครับ
โอ้โห คนคนเยอะแล้วสะพานอะไรนั่นนั่นเนี่ย
สะพานไม้อุตมะ อุตมานุสรณ์
บรรยากาศเย็นๆสะพานมอญ
มีหน้าใส่ชุดจีนเลย
พี่คะถ่ายเลิฟพอเลยนะคะพี่สุดหล่อพี่คนสวย ถ่ายเลิฟพอเลยนะคะพี่ ถ่ายเลิฟ
ถ่ายรูปนี้คิดยังไงถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปด้วยคิดยังไง อ๋อต้องใส่หัวด้วยใช่ไหม
พี่คะถ่ายเลิฟพอเลยนะ
พี่ควรแสงสีหล่อถ่ายแล้วก็ได้นะคะ พี่คะถ่ายแล้วไหมคะถ่ายแล้วก็ออกไปด้วยกันนะคะ ถ่ายแล้วไหมคะพี่
พี่เขาอีกแล้ว อันนี้บาเบ้ อันนี้ อันนี้สู
ครับเราจะให้ดูบรรยากาศสะพานมอญตอนเย็นๆ ตอนค่ำๆกันนะครับ วิวก็ประมาณนี้ นักท่องเที่ยวก็เยอะมาก
จริง ไม่ได้ไกล
ครับนักท่องเที่ยวเราครับ
นักท่องเที่ยวเราทำไมหน้าเหมือนมอญจังเลย
วันนี้จะพรุ่งนี้
หน้าเหมือนบ้า
พรุ่งนี้จะเป็นสาวมอญกันนะครับ
มีมีเป็นกระเทยเหรอคะเนี่ย
พรุ่งพรุ่งนี้เราจะใส่บาตรตอนเช้ากัน ที่ฝั่งมอญกันนะครับ
Go back to the hotel. Go back to the hotel.
นักท่องเที่ยวก็เยอะมากนะครับ เยอะมากวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พรุ่งนี้เราจะทำบุญใส่บาตรกันตอนเช้าๆนะครับ บรรยากาศตอนกลางคืน ก็จะมืดหน่อย
มืดตื้อๆไม่ค่อยเห็นอะไร
มืดตื้อ
ไฟไม่ค่อยจะสว่าง สว่างบางที่แหละ
ฝั่งที่เราเดินไปจะไปฝั่งไทยนะครับ ข้างหลังเราเป็นฝั่งมอญนะครับ ฝั่งมอญที่พรุ่งนี้เราจะไปใส่บาตรกันนะครับ
ข้างหน้าคือฝั่งไทยข้างหลังคือฝั่งมอญ
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปใส่บาตรกันนะครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวเรามาเยอะมากเลย อ้าวมาเจอนักท่องเที่ยวเราอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
โอั
บ เป็นไงบ้าง
้
มาจากสะพานมอญ
มากันเยอะเลยเนาะนักท่องเที่ยว มากันเยอะเลย
อ่า
คนเยอะมากเลย บรรยากาศตลาดมอญตอนเย็นๆ สะพานไม้อนุสรณ์ ไป
เดินคุยกันแป๊บเดียวเอง ตรงนี้เหรอ
ข้ามไปเที่ยวฝั่งมอน
แล้วพี่โต้ไปไหนไม่รู้
เนี่ย ข้ามนี้ก็ฝั่งมอนเหรอ
ไปด้วย
ตรงนี้เป็นอะไรที่พักใช่ปะ
น่าจะเป็น
อ๋อตรงนี้ไงบ้านมอนนอนเล่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือเขามา เนี่ยเนี่ย
ที่เป็นกินกาแฟกินไอ้โจ๊กร้อน
ที่มีบ้านมีบ้านไม้ไผ่นี่บ้านมอนนอนเล่นนี่นะ
ๆใช่ไหม อ๋อ
เห็นแก้มไหม ลำบาก อ้าวเหรอ เอาใหม่ ตอนไหน
ถ่ายกับเด็กๆก่อนยังไม่ได้ถ่ายกับเด็กๆเลย
อ่าไปเลยไปเลย
ชี้นกชี้ไม้หน่อยค่ะ
และปักกิ่งทำผมกันได้นะคะ
อยากไปไหนก็ไปได้แต่เดี๋ยวไปไทย พร้อมเพิ่มได้นะครับพาร์ทในเยอะอยู่ มันบอกเจ็บกิน ใจเย็นๆนะอย่าเมานะ
เมื่อเช้าที่ก็พามาดู
ซื้อเป็นอาหารสดก็ได้นะคะพระก็จะฉันตอนเช้าค่ะ เอาอาหารสดไหมคะ
เอาว่ากาแฟจังกาแฟ
มาแล้วจ้า
นั่งข้างในได้นะคะ